ฮีโร่ ของครอบ
สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับอำเภอแปลงยาวตำบลแปลงยาวนะครับ เรามาพบกับเกษตรกรครับ มีประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ นั่นก็คือนวัตกรรม 4T นะครับ เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของแปลงเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองครับ
ค่ะ ชื่อออนมาเวียงไกลนะคะ ที่นี่เป็นผักไฮโดรโปนิกนะ
ปลูกอะไรบ้างนะเมื่อกี้ทบทวนอีกทีนึง
ขึ้นช่ายค่ะ
ขึ้นช่าย
สะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่
ค่ะ ถ้าบางช่วงก็อาจจะมีกวางตุ้งด้วยค่ะ
กวางตุ้งด้วย
ค่ะ
แล้วก็ผัก 3-4 อย่างครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม 4T ของเรานะครับ จากการแนะนำที่พี่เขามาแนะนำให้
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราใช้สินค้าอะไรทั่วไป
ใช้ผสมเองค่ะ ใช้กะปิคาราบาว <laughs> ผงชูรสผสมแล้วก็ฉีดพ่น
ได้อะไรจากการใช้ 4T บ้าง
ก็คือ ตอนแรกที่ปลูกครั้งแรกอะค่ะแปลงหนึ่ง500ต้นได้แค่20กิโลค่ะพอเราใช้ไปฉีดแค่ครั้งเดียวค่ะพอรู้ว่าใช้แล้วมันดีก็เลยลองมาใช้ทดลองใช้ครั้งเดียวเองค่ะเพิ่มขึ้นมาเป็น40กิโล
ฉีดไปครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
ไอ้500ต้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ปกติแล้ว ได้ประมาณ20กิโลแต่พอฉีดของเราไปครั้งเดียวได้40 กิโล
ใช่ค่ะ กิโลค่ะ คือปกติก็เคยฉีดพ่นพวกยาฆ่าแมลงใช่ไหมคะแต่ไม่ได้ใช้ในนี้นะคะเคยฉีดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมึนหัวอะไรอย่างเงี้ยพอตอนนี้ฉีดโดยไม่ต้องปิดเลยนะคะก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
ครับ อ๋อปลอดภัยอย่างนี้ดีไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ
เป็นคนพิเศษ ประธานใหญ่คุณวอ
ก็ถ้าใครมีพืชผักสวนครัวพืชหมุนเวียนนะคะก็แนะนำให้ใช้4Treeนะคะเพราะว่ามันจะเพิ่มผลผลิตให้กับเรามากขึ้นแล้วก็หนึ่งผักสวยผักแข็งแรงนะคะแล้วก็ ยืดระยะเวลาในการดูแลของเขาให้ดีขึ้น
ยอดมากๆก็ขอบคุณคุณออนมากครับ สวัสดีครับ
จะเป็นจริง A4S พาเราก้าวไป ตัดสินใจ รวยแน่นอน A4S ถ้าเรามั่นใจ ตัดสินใจ รวยแน่นอน ฮีโร่ ของครอบ